อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดีไหมครับ
สบายดี สบายดีไหมคะ
สบายดีครับ
อืมสำเนียงภาษาไทยเก่ง
อ่าขอบคุณครับ ไม่โลครับ
<laughs> ไม่หรอกแหมแหมแหม Say something in Thai that you just learned.
พูดภาษาไทยไหมครับ
<laughs> พูดได้
อ่า เออ
เออ
อร่อยมากๆอ่า
<laughs> อะไรอร่อย
อาหารญี่ปุ่นอร่อยมาก
<laughs> ชอบ
ๆอ่า
อะไรคะ อาหารญี่ปุ่น
อืมเออ
<laughs> เออ
<laughs> เออ อ่าชอบซูชิยากินิกุ อืม อร่อยข้าง อืมชอบมาก
อะไรอร่อยกัง <laughs> อะไรคืออร่อยกัง
ๆอืมใช่
ไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้
ไม่ใช่อะไร
ไม่ใช่ ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจอะไร
โอเค จบ บ๊ายบาย
ล้อเล่น
ล้อเล่น <laughs> บ๊ายบายอเล็ก
บายบายไหม